เดี๋ยวเราอยู่ที่ริมน้ำคานเนาะ หูแต่น้ำก็ใสใสจนเขียวเลยนะเนี่ย โอ้สงกรานต์น่าจะดีนะ นู่นมองเห็นสะพานครับฝั่งโน้น นี่พี่น้องที่เดินมานี่ใส่แมสนี่คนไทยแน่นอนนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในตลาดเนาะวันนี้ก็พ่อค้าแม่ค้าก็เอาของเข้าไปในตลาดแล้วนะ นี่เขาก็เอาหมกเอาอะไรไปนะนี่ขนมคงขนมครก วันนี้เหมือนหลายๆร้านไม่ได้มานะมันเป็นวันอาทิตย์เนาะ นี่เป็นพวกขนมปังต่างๆของแห้งนะ พริก เออเจอลูกอะไรแปลกๆตรงนี้ มีหมูหัน แล้วก็มาอยู่ที่หลวงพระบางก็ต้องขาดไม่ได้ครับตามหลวงพระบาง สบายดีพ่อค้า วันนี้พ่อค้าก็ขายส้มตำก่อนเพื่อนเลยนะร้านอื่นนี่ปิดนะ
เอาน้องเอาขนมจีนข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียว เอาอะไร
มีคิวหลายบ่วันนี้
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้ขอขอเอาจานหนึ่งเด้อเอาแซ่บๆเลยเด้อ
เจ้า
เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วนี่เขาก็ไม่ได้เข้มขนาดนี้นะเขาจะดูละอ่อนนะตอนนี้เขาเข้ม <laughs> อยู่ใกล้ๆที่เดิมแต่สถานที่มันเปลี่ยนแปลงเนาะ
อ๋อ
สว่างมากขึ้น
เอาไอ้นี่เปล่า ขาไก่นี่เครื่องในไก่ต้มไปเอาอะไร ไก่บนไก่
เดี๋ยวนี้ครบเท่าไหร่แล้วนี่
สองหมื่นกีบ
สองหมื่นกีบนะสี่สิบบาท ของค่อยมักส้มเผ็ด ตอนนี้ของเจ้าอื่นนะ ดูไปเรื่อยๆก่อนตามมาหลวงพระบางก็ต้องไปกินตามหลวงพระบาง กับพ่อค้าคนรอ คนเดิมยูทูบเบอร์เมืองไทยมาก็มาถ่ายคนนี้เพราะว่าร้านตรงนี้มีร้านเดียว <laughs> แม่นเนาะ
มีได้หา
โอ้มีไรฮะแต่ว่าร้านนี้เขาดังเขาหล่อแล้วก็อร่อยเนาะ เกือบโดนคกแม่ค้าไอ้พ่อค้าแล้ว นี่ต้นฉบับเขาก็จะให้ชิมนะให้ลูกค้าชิม คือถ้าอยู่เมืองไทยก็แล้วแต่ละตามเสร็จแล้วเสิร์ฟเสิร์ฟเลยแต่ถ้ามาอยู่ที่นี่คุณต้องชิม เนี่ยชิมจะได้รู้ว่าเผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็ม โชว์หน่อยโชว์หน่อย ก็จะบอกว่าโอเคทั้งปีเพราะว่า <laughs> นาน <laughs> เออวันนี้มีตำหนิได้แล้วรอบนึงเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวน้อยคือต้องเพิ่มเปรี้ยวอีกใช่ไหมอ๋อ แสดงว่าคนไทยภาคกลางของแท้นะกินเปรี้ยวนะ แม่นก็ <laughs> อยู่จังหวัดไหนครับ อ๋ออยู่ใต้ นี่ถ้าเป็นคนอีสานก็จะไม่กินเปรี้ยวนะ นี่เพิ่มเปรี้ยวหน่อยนึง
มีน้ำแข็งปะคะ
น้ำแข็งหมีอ่ะจากจอก
มีเป็น ถังไหมถังใหญ่ๆ เป็นจอก
เป็นถังล่ะ
เออมีเป็นถังใหญ่ๆ
มีแต่เป็นแก้ว
เออ
มี
เอาถัง แล้วก็น้ำเปล่า
นี่เสร็จแล้ว มาเดี๋ยวผมเสิร์ฟให้
ขวดใหญ่ น้ำเปล่าขวดใหญ่
นี่เดี๋ยวจะเอาเอาไม้ให้เขาเนาะ
ขวดหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าขวดเล็ก
ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับพ่อค้าออกยาก
แท็กซี่หนึ่งอย่างหนึ่งแล้วก็น้ำก้อนทั่วหนึ่ง
<laughs> นี่ เอาไม้ตะเกียบกี่อันครับ ห้าอัน เอาห้าอัน ใส่ มาเมืองลาวต้องกินส้มตำกาตะเกียบ <laughs> นี่ อันนี้อีกคิวหนึ่งบอก
เจ้า
โอ้ไม่เป็นไรค่อยอยากดูเบิ่งนานๆ เบิ่งว่าใส่แป้งนัวหลายไหม <laughs> จับผิดแป้งนัว บ่แม่นหรอกคนไทยเดี๋ยวนี้ก็ธรรมดานะกินไร ก็ใส่หลาย ก็จะมีไอ้นี่ด้วย แคบหมู เดี๋ยวนี้ร้านนี้เขาขายเยอะมะเขือม่วงวันนี้ไม่ค่อยม่วงเท่าไหร่เนาะ
แม่
ทุกทีมันจะม่วงกว่านี้ไหมม่วงกว่านี้หลาย
แม่
<laughs> ช่วงนี้มันหน้าร้อนเนาะ
ยักหมด งามเลย
อืมหมดยามันแล้วอ๋อได้มาขายนี่ก็โอเคแล้ว <laughs> กว่าจะไปหามาได้เนาะ ร้านนี้เขาก็จะมีน่าจะเป็นร้านญาติๆนะขายเป็น ไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็ไก่หมุนเลือกแล้วก็เครื่องในนะแล้วก็จะเป็นฝั่งนู้นก็จะเป็นหมูหัน นะเรารีบมาถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวดึกๆนี่คนจะเดินเต็มร้านเลย เราก็จะมายืนเกะกะร้านเขาไม่ได้นะ เพราะคนเยอะ กลางคืน แล้ววันนี้วันเสาร์ด้วยหลายหลายร้านหยุดด้วยนะวันนี้คนก็เลยจะมาที่นี่เยอะเพราะไม่มีที่ไป <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น มาร้านนี้แหละเนาะ
น้ำก้อนทั่วหนึ่ง
นี่ อ๋อนี่เป็นตำตำลาวเนาะอ๋ออันนี้จะไม่ได้เป็นตำหลวงพระบางเจ้าเดียวกันบ่ อืมเจ้าเดียวกันนะ
ก็หลวงพ่อฟังเล่น
นี่พี่น้อง
มีมีแต่มีแต่อันบ่วง
มี บ่วงมีแต่ช้อน
ช้อนอ่ะช้อนให้
เดี๋ยวสิ่งให้เต็มก็ได้อ่ะ
อ่า
เพิ่มเพิ่มตำหลวงพระบางอีกจาน
นั่นเห็นไหมแซ่บแล้วอ่ะ
อ่าเล็งตั้งแต่เมื่อวานแล้วร้านเนี้ย
คือกินตำหลวงพระบางเลยคิดถึงภาคใต้เลยนะ
อืมกะปิ
แน่ <laughs> กะปิเขานัวจริง คือมาร้านนี้ไม่ต้องกินอ่าน้ำพริกกะปิภาคใต้อ่ะ
ขอเปรี้ยวอีกหน่อย
อ่าขอเปรี้ยวหน่อย
ที่นี่กินเปรี้ยว
เขาเป็นคนภาคใต้น้องก็จะกินเปรี้ยวเพราะกินแกงส้มนะกินอะไรที่เก็บเปรี้ยวๆหน่อยนะ ทางใต้ ทางใต้ของไทยเนาะ
อืม
<laughs> ของเรากินคือกัน
ก็คือกัน กิน ส้มกิน
อืมตอนนี้ก็จะกินส้ม นี่ ดูนี่ตำลาวอันนี้ก็คือเท่ากันเนาะ ยี่สิบพันกีบนะ หนึ่งชาม เดี๋ยวสักครู่จะเป็นของเรา นี่อันนี้มาเสิร์ฟให้เขาพ่อค้าจะได้ไม่ต้องออกมานี่โอเค ขออนุญาตเสิร์ฟอีกรอบหนึ่งนะครับขอโทษนะครับ
ขอบคุณครับ รู้อยู่ช่องไหนเนี่ย
นี่ กินให้อ้วนตายครับผม
เผ็ดอ่ะเผ็ดบ่
เอาเอาพอดีพอดีเจ้าเอาได้เลยนี่ มาเมื่อสี่ปีที่แล้วยังไม่รู้จักชื่อพ่อค้าเลยผู้ชายพ่อค้าชื่ออย่าง
เสียออด
ชื่อออสอ๋อชื่อ คุณออสนะนี่
เผ็ดบ่บ้านไร่เนาะ
อ่าพอดีพอดีนี่ เอาพ่อขอใส่จานนำเด้อนะ ก็จะเป็นตำหลวงพระบางนะมาหลวงพระบางก็ต้องกินตำหลวงพระบาง มะเขือม่วง ส้มตำ อ่าคุณออสนะอยู่ตรง ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรตรงนี้
ตลาดแหลง
ตลาดแดงอ๋อตลาดแดงก็คือตลาดแรงเนาะตลาดเย็น
แม่เป็นซอยนะ
เป็นซอยนะอยู่กับอยู่ทางเข้าตรงนู้นแหละนะตอนนี้ก็ เดี๋ยวนี้เขาจะดูสว่างสว่างเหมือนแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนเนี่ยมืดครึ้ม มีบุฟเฟ่อะไรข้างหลังเดี๋ยวนี้ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่า
นี่มี
อ๋อยังมีคือมีคือเก่าเนาะ
ซอย
ฝรั่งก็ยังมักกินบุฟเฟ่อยู่เนาะ คนไทยมักกินตำบักฮุง ฝรั่งกินบุฟเฟ่ ลงแล้ว อือหือ แซ่บนัว ของค่อยก็กินแบบเขาแหละ เปรี้ยวๆ <laughs> เราไม่ได้เป็นไทยภาคกลางนะแต่เราเป็น ไทยอีสานกระเด้ง <laughs> แต่เป็นเงินบาทได้อยู่เนาะ
ได้ ชิมเด้อ
สิเอออ่า ตามวิถีชีวิตเขาอ้าวคือมันที่นี่เขาก็ต้องให้ชิมแล้วเนาะ อืม
เดี๋ยว
ครับครับ ครับแล้ว
เป็นแล้วเนาะ
อืม
กินนี่บ่
อืม มาใส่จานเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจานมาให้ค่อยนั่งกินผัดกะเพราอยู่ข้างในอืม โทษที <laughs> เราจะเก็บไปอันนึง
ได้เอาเลย
นี่ โอ้ได้กินของแซ่บแล้ววันนี้ แต่วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะออกจากโรงแรมมาโอ้โห ไม่เคยมาหลวงพระบางหน้าร้อนเนาะไม่คิดว่าจะร้อนขนาดนี้ อ่าขอบคุณนะครับนี่ได้แล้ว ตำหมากคุง ก็ต้องกินเยอะไงโอ้ แล้วเราก็มานั่งกิน ร้านอาหารที่เป็นร้านผัดกะเพราที่อร่อยที่สุดในหลวงพระบาง แล้วเราก็มี เขาเรียกว่าตุ๋นเครื่องในไก่ยี่สิบบาทเขาก็ขายนะพี่น้องดู นี่ ลองชิมดูลองชิมดู อืม มันเหมือนแบบ แกงไก่ใต้น้ำอ่ะอืมประมาณนั้น อืม แล้วก็ตำหลวงพระบาง นี่ตำหลวงพระบางสี่สิบบาทครับพี่น้อง ร้านคุณออสเขานี่ อีกคนหนึ่งเขาจะกินไม่ได้ครับวันนี้ อืม มันอร่อยมาก เดี๋ยวนี้ตำหลวงพระบาง ไปที่ไหนก็ตำได้แบบแบบนี้เกือบหมดแล้วนะ เพราะว่า เขาใช้เครื่องคล้ายๆกันละ อือหือ อร่อย แล้วก็เนี่ย ร้านผัดกะเพรา ที่เรามาทีไรก็ต้องมากิน อยู่ตรงอยู่ตรงตลาดแรงแต่วันนี้ผัด อ่า เหมือนแม่ครัวคนละคนหรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะ หรือว่าเราจำหน้าตามันไม่ได้นะรอบที่แล้วมากิน ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้เนาะ ชิมดู อืม คือกะเพราที่เนี่ยเขาจะไม่ตำพริกไง เขากินก็เลยคล้ายๆเป็นผัดอันนี้มากกว่า ผัดพริกหยวกเนาะ ผัดหมูพริกหยวก อืม แต่ก็อร่อย แต่เป็นอีกแบบ อืม อืม ให้ดูท่านชอบคนนี้ด้วย ว่าอยู่หลวงพระบางเลย อืม ส้มตำอร่อย อาหารอร่อยวันนี้ นอนหลับฝันดีแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามครับ ยังเคี้ยวอยู่
พอยัง